ฉันมีหัวใจให้เธอให้เธอ หัวใจสามดวง กลิ่นมิ้นท์มาเต็ม มิ้นท์แบบว่าช็อกมิ้นท์อะช็อกมิ้นท์ช็อกมิ้นท์บางทีมันก็เหมือนอะไรนะยาสีฟันเหมือนยาสีฟันเลยนี่ค่ะสีม่วงสีม่วง ให้ทายว่าเหมือนอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยบลูเบอร์รี่สุดท้ายแล้วค่ะ นี่สีแดงสีส้มเรียกว่าสีอะไรเนี่ย สีพีชพีช รสชาติเหมือนนม อร่อยอร่อยดีค่ะเหมือนนมเหมือนนม เยี่ยม ขนมในตำนานลิงป๊อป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  โคลาเอ็กซ์ตรีม ใหญ่มาก อร่อยเหมือนเดิมเลยอ่ะ อันนี้เราก็ไม่เคยกินนะด้วยกันแกะด้วยกันนี่ <laughs> แบบนี้ เราลองเอาไปใส่ขนมปังกินดู ราดไปแบบนี้เลยนะคะ บอกได้คำเดียวเลยว่า ทำง่ายด้วย Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in the one horse open sleigh. Hey ทุกคน gummy Merry Christmas น่ารักมาก ดูสิซานต้า ต้นคริสต์มาส กวางเรนเดียร์ แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม้เท้า ไปกินกันเลย <laughs> กวางเรนเดียร์ ซานต้า ลงท้องพร้อมกัน อืม โอ้ ถ้าเราจะกินนมอย่างเดียว มันอาจจะไม่อร่อยมาก และตุ้มกลายเป็นนมช็อกโกแลต
เนี่ย ชูเบิงลูกกู สวัสดีค่ะ เธอคือตัวอะไรทำไมมาอยู่ในตู้เย็นฉัน นี่มันคือโบนิก้าแอมบาลาบูนี่ มาอยู่ในตู้เย็นได้ยังไง สูเบิง เอาเอียงมาแส่ใส่ขวดน้ำ มีเอียงพร้อมอยู่ข้างใน โอ้ เออ เอา เอา เอาปิดไฟให้น้องอยู่เหมือนเก่า